สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับเจาะใจคืนนี้จะเป็นตอนที่เกี่ยวเนื่องกับรายการเจาะใจตอนหนึ่งที่ท่านผู้ชมชอบให้ความสนใจแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากทีเดียว ใครที่เคยติดตามชมเป็นแฟนรายการเจาะใจจำได้ไหมครับมีตอนหนึ่งเราเคยเชิญ สุภาพบุรุษท่านหนึ่ง ชีวิตตอนเป็นวัยรุ่นเป็นคนที่มุทะลุ เลือดร้อนไม่เคยยอมใครดุเดือดดุดัน เป็นนักเรียนนอกเรียนจบเมืองนอกเมืองนาเป็นลูกเจ้าของกิจการธุรกิจโรงแรมฟังดูชีวิตก็น่าจะมีความสุขดีแต่วันหนึ่งด้วยหนทางต่างๆเหล่านั้นก็ต้องกลายเป็นนักโทษอยู่ที่เรือนจำบางขวางเป็นโทษประหารชีวิต อยู่ในนั้นได้4 ปี ออกมาได้พบธรรมะได้พบความเข้าใจของชีวิตแล้วก็มีชีวิตที่เปลี่ยนไป กลายเป็นคนที่เข้าใจโลกเข้าใจสังคมเข้าใจธรรมะ ถ้ายังนึกไม่ออกว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เอ๊ะเราเคยชอบตอนนี้ขนาดไหนเขาได้ให้แง่คิดเราอย่างไรไปติดตามชมอีกครั้งนะครับเรื่องราวของคุณพัทธ์อิทธิ์ จินวุฒิครับ เวลาผมพูดว่าคนที่ไม่มีศรัทธาในอะไรเลยไม่ศรัทธาในความดีไม่ศรัทธาในความรัก ไม่ศรัทธาในมนุษย์คนอื่นไม่ศรัทธาในพระศาสนา คุณว่าแรงไหม
สำหรับผมเนี่ยผมว่าเฉยๆ
ได้รับการตัดสินจากศาลแล้วว่าให้ได้รับโทษ สูงสุดคือ
ประหารชีวิตครับ
ประหารชีวิตข้อหา
จ้างวานฆ่าครับ ตอนที่เกิดเรื่องมาใหม่ๆแล้วพาไปหาเกจิอาจารย์ทั่วประเทศเลยเป่ากระหม่อมบ้างลงอักขระบ้างอะไรบ้าง
เอาสายอภินิหารละว่าง่ายๆ
อภินิหารอย่างเดียวอะ
ครับ
คือ คิดว่าสิ่งเหล่านี้ช่วยได้ พอมันผิดหวังอะพี่ดูเคยเห็นไหมพอผิดหวังกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราจะเขวี้ยงทิ้งทันที
ต่อไปเห็นคนสวดมนต์ก็
มึงสวดทำไมไอ้โง่
แล้วเขามีครูบาอาจารย์เข้าไปสอนไหม
มีเขาเรียกว่าอนุศาสนาจารย์มาสอน
แล้วคุณยังไงคุณไม่แอนตี้เขายิ่งแบบ
มาถึงเนี่ยผม เขย่าห้องขังแล้วชวนคนอื่นเขย่าด้วยบอกว่า
มันจะคงเค้งคงเค้งคงเค้ง
จะนอนจะมาสวดมนต์ทำไม ถ้าสวดแล้วได้ออกเนี่ยไม่มีคนติดคุกแล้วประเทศไทยเนี่ยอะไรคือคนดีอะผมบอกเห็นคนดีๆก็ชั่วเหมือนกันอะความดีเนี่ยมันบัญญัติในนิยามไหนอะผมเป็นคนขวางโลกอย่างเงี้ยครับออกมาเนี่ยยอมรับเลยยังคิดแต่เรื่องชั่วๆอยู่
ความเปลี่ยนแปลงของคุณคือ
คือหลังจากที่ได้ออกมาจากเรือนจำแล้วประมาณเกือบปีนะครับพระอาจารย์นวลจันทร์กิติปัญโย
ครับ
ก็โทรมาบอกว่าโทรบอกพี่ชายนะครับบอกให้อิดลองไปเข้าคอร์สดูสิเรากลัวมากกับการที่จะต้องไปใส่ชุดขาวเพราะผมเกลียดไอ้คนประเภทนี้ ผมเกลียดผู้ปฏิบัติธรรมครับผม
จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับหลัง7 วันนั้น
อย่างแรกเลยเตี่ยกับแม่ตกใจว่า ลูกกลับมาบ้านสวดมนต์ไหว้พระ
เอง
เองเลย
ถ้าเรื่องของคุณพัทธ์อิทธิ์เป็นเรื่องราวที่มี3ตอนคือ1ตอนที่เขายังไม่ค้นพบอะไรเป็นตัวตนแบบหนึ่งกับตอนที่เขาค้นพบธรรมะกับตอนที่เขากลายเป็นคนดีแล้วสิ่งที่เขาไม่ได้เล่าก็คือตรงกลางซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดว่าเราค้นพบได้อย่างไรจึงจะเปลี่ยนมนุษย์ได้วันนี้คุณพัทธ์อิทธิ์มาพร้อมกับพระอาจารย์ของเขาพระอาจารย์นวลจันทร์กิติปัญโยและก็ผมเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันหนึ่งที่เราได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์กับชีวิตอย่างแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่หลายๆคนมีวิกฤตศรัทธากับพระสงฆ์ดูจากข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์10ข่าวเป็นข่าวพระสงฆ์ไม่ดีสัก8ข่าว ไม่ต้องเป็นพุทธศาสนิกชนหรอกครับเป็นคนธรรมดาอะไรก็ได้เราต้องมีความรู้สึกสั่นสะเทือนพอสมควรว่าเอ๊ะ เรากำลังเข้าใจธรรมะผิดทางหรือเรากำลังเข้าใจพระสงฆ์ผิดทางหรือพระสงฆ์ที่เราเจอนั้นเป็นพระสงฆ์จริงหรือไม่เรื่องเหล่านี้ทุกเรื่องจริงๆแล้วมีคำตอบครับวันนี้ผมเชื่อว่าเราจะได้คำตอบนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์นวลจันทร์กิติปัญโยครับ
เจริญธรรม
แล้วก็สวัสดีคุณพัทธ์อิทธิ์นะครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คราวที่แล้วได้สัมภาษณ์คุณพัทธ์อิทธิ์ไปแล้วก็โอ้โหเล่าเรื่องดุเดือดหลายเรื่องรวมทั้งบรรยากาศในคุกในอะไรอย่างเงี้ยนะฮะรวมทั้ง ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคุณพัทธ์อิทธิ์บอกเราว่า สิ่งหนึ่งที่อยากจะเล่าแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญคือไม่ใช่เรื่องตัวเองนะเป็นเรื่องของธรรมะแต่วันนั้นยังไม่ได้เล่ารายละเอียด
ครับ
ครับมีอะไรอยาก
คือต้องบอกก่อนเลยว่าหลังจากที่ออกรายการไปเนี่ย
เอ่ยก่อนไหมครับ เป็นไงบ้างอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหนี่ฟังดูแย่หรือฟังดูยังไงดี
โดน คือโดนก็เยอะครับโดนก็เยอะ
โดนตำหนิเหรอฮะ
โดนตำหนิก็เยอะ
ครับ
ชื่นชมมาให้กำลังใจมาก็เยอะ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยที่ไม่ได้พูดไว้ในรายการก็คือว่า อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ครับ
ตัวอิฐเองตัวพระอาจารย์เองไม่ได้ต้องการที่จะดังหรือว่าเป็นข่าวพระอาจารย์สอนอยู่เสมอครับ
ครับ
ถ้าจะใช้ชีวิตตัวเราเนี่ยให้เป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นได้เนี่ย
ครับ ครับ
ไม่เสียชาติเกิดแล้ว อะไรก็ตามที่มันจะดังเนี่ยให้ธรรมะมันดังเข้าไปในจิตใจคน
ครับ
ให้มันดังจนความทุกข์มันอยู่ไม่ได้ในใจ
คำถามคือ จริงๆแล้วตั้งแต่ตอนคุณไปติดคุกหรือออกจากคุกมาคุณก็รู้เรื่องศาสนาเพราะคุณเกิดมาในประเทศไทยต้องมีคนพูดถึงศาสนาพุทธกับคุณก่อนหน้านั้นคุณรู้สึกยังไงกับศาสนาพุทธ
เป็นศาสนาที่ อภินิหารเยอะไปหน่อยสำหรับอิฐนะครับ
ครับ
ขอได้ถ้าเจอพระดีก็คือว่าชีวิตกูจะดีขึ้นแน่นอน
ถ้าพูดอันนี้ต้องยอมรับความจริงว่าเราขอทุกเรื่องนะครับคนที่กลัวตายก็ขอให้คงกระพันคนที่ทำมาค้าขายก็ขอให้ขายดี คนที่ขาดความรักก็ขอให้เขามารักเรา คุณมองแบบนั้นแปลว่าศาสนาเรามีแค่นั้นแหละมีไว้ให้ขอ
คิดว่าถ้าเชื่อในศาสนาพุทธ
ครับ
ความทุกข์แบบโลกโลกเนี่ย มันจะสยบได้หมด
โอเคเข้าใกล้ศาสนาขึ้นมาอีกนิดตอนไหนครับตอนออกมาจากคุกหรือว่าไงครับ
ก็คือความจริงแล้วตอนออกมาจากคุกเนี่ย บวชล้างซวยอ่ะ
หมายถึงว่าคุณบวชไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ้อยากรู้อยากศึกษาอยากเข้าใจไม่มีอะไรเลยเขาให้บวชก็บวชไปงั้นแหละ
ไม่ได้ศรัทธาในศาสนาอะไรเลยก็คิดว่าบวชก็ความซวยของเรามันจะได้หมดไป จะได้เริ่มชีวิตใหม่ซึ่งความจริงผมก็ไม่รู้ว่ามันเริ่มชีวิตใหม่ตรงไหน
อืม
เข้าไปโกนหัวออกมานอกโบสถ์แล้วก็ห่มผ้าเหลืองออกมาคนก็มากราบไหว้กันก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนตรงไหนเพราะในใจมันยังเหมือนเดิม
อืม
ตอนบวชเป็นพระเนี่ยเกือบไปเตะพระลูกวัดด้วยกันด้วยซ้ำไปเพราะบังเอิญท่านไปเปิดหนังสือโป๊ดูอะไรดูอย่างเงี้ยครับ
โอ้ อ๋อแล้วแต่เราก็ไม่ชอบพระที่ทำตัวแบบนั้น
ครับผมไม่ชอบลักษณะอย่างนี้ผมว่ามันไม่ควรที่จะอยู่เป็นพระด้วยกันก็เกือบไปเตะก้านคอเขา
ครับ ครับ
ครับผม
คือจริงๆตอนแรกผมว่าจะถามคุณอิฐว่าได้เจอหลวงพ่อตอนไหนอะไรไงแต่ผมขออนุญาตขอความรู้จากหลวงพ่อก่อน
ครับ
ผมกำลังสงสัยว่า ในชีวิตของพุทธศาสนิกชนทุกคนเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะผม เราไปวัดหลายวัดเราเจอหลวงพ่อหลวงพี่หลายองค์ เป็นไปได้ที่ผมจะเจอพระแบบคุณอิฐตอนนั้น แล้ว ก็ไม่รู้อาจจะสอนอะไรผมผิดหรืออาจจะทำอะไรที่มันเป็นข่าวด้านหนึ่งก็ได้ อย่างนี้เราจะใช้ความรู้ใดๆเพื่อให้เข้าใจและไม่เสื่อมศรัทธาในศาสนาเข้าใจกลไกของมันได้อย่างไรครับหลวงพ่อ
เจริญพร ถ้าเราขาดความเชื่อมั่นขาดความมั่นใจขาดความเคารพขาดความไว้เนื้อเชื่อใจกับ
ครับ
พระสงฆ์ที่เป็นตัวบุคคลเราก็ยกประเด็นของพระสงฆ์ที่เป็นตัวบุคคลออกไปก่อนเราก็เข้าไปหาธรรมะโดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านพระสงฆ์ก็ได้
โอ้นี่แก้ตรงจุดเป๊ะเลย
ยุคนี้สมัยนี้นะ
ครับ
ใช่ไหมเช่นหนังสือพุทธวจนะหรือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าที่มีอยู่ในรูปแบบของหนังสือซีดีต่างๆ
ครับ
เราท่านทั้งหลายก็สามารถที่จะเข้าหาธรรมะหรือพระธรรมเนี่ยโดยตรงได้เลย
หลวงพ่อจะเกี่ยวไหมครับว่าคนไทยเนี่ยมีนิสัยอย่างหนึ่งคือไม่หาเองอยากให้ใครสักคนมาป้อนมาบอกมาเล่ามาสอนไม่ค้นคว้าเองเกี่ยวไหมครับ
ก็เกี่ยวก็สมควรแล้วที่เป็นแบบนั้นนะ <laughs> ก็สมควรแล้วธรรมมีอยู่แล้วใช่ไหมธรรมอยู่แล้วนะถ้าเราเดินเข้าไปหาธรรมเองเลยนะคุณก็พบธรรมเจอธรรมเข้าถึงธรรม
ครับ
อยู่แล้วเมื่อคุณมีธรรมเข้าถึงธรรมปุ๊บคุณก็สามารถที่จะดูใครก็ได้ อยู่ในยูนิฟอร์มไหนฟอร์มไหนก็ดูกันออก
อ่า ครับ
นะอันนี้คือเราจะเป็นร่างทรงของพระธรรม
แต่ถ้าคุณไม่มีธรรมคุณก็จะโดนคนที่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ใส่ชุดยูนิฟอร์ม
ใช่ใช่ดูไม่ออกฉะนั้นก็น่าจะมาเป็นชาวพุทธที่แท้จริงกันได้แล้วนะก็คือเข้าถึงธรรมของพระศาสดาได้เลยเข้าถึงธรรมได้เลย
หลอกได้ ครับ ครับหลวงพ่อครับแล้วจริงไหมครับว่าคนมาบวชสมมุติมี100 คน ว่ากันว่ามีไม่ถึง10 คนที่มาเพื่อศึกษาหาความรู้ หรืออะไรต่างๆโดยถูกเจตนารมณ์ที่แท้จริงหรือขอเป็นทายาทสืบทอดพระศาสนาหรืออะไรก็ตามแต่
คำโบราณท่านเคยกล่าวไว้เช่นบวชหาเงินใช้หนี้บวชหนีตำรวจบวชสวดพระมาลัยบวชไกลกังวลบวชบนเจ้าพ่อบวชล่อข้าวเย็นบวชเล่นสีกาบวชพานเข้าสุขบวชสนุกตามเพื่อนบวชเปื้อนศาสนา
โอ้โห
อะไรเงี้ยนะหรือว่าอก
นี่คำโบราณเหรอฮะเขามีมานานแล้ว
คำโบราณ พูดมานานแล้วโบราณหรืออกหักหลักลอยคอยงานสังขารเสื่อมเพราะว่าจุดประสงค์ในการบวชมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ฮะ ครับ
คือว่าเดินตามระบบพระศาสดาทำพระนิพพานให้แจ้ง
นั่นคือสิ่งที่สะท้อนให้เกิดภาวะที่เราได้เห็นตามข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมก็คงได้ความรู้จากพระอาจารย์นะครับว่าเราเข้าหาธรรมะเราไม่ได้ยึดถือมนุษย์เป็นสรณะเราต้องยึดถือธรรมะเป็นสรณะ ต่อครับหลังจากสึกมาก็ไม่มีอะไร
หลังจากนั้นมาก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมบริหารโรงแรมกิจการงานไปแต่ว่าถามว่าสันดานเดิมมันยังอยู่ไหมแน่นอนครับครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผม ท่านผู้ชมที่มีความรู้สึกว่าทำไมพวกเราพูดจาแบบนี้ต่อหน้าพระผมกราบขออภัยมันเป็นเรื่องจริงแล้วเราอยากให้ท่านผู้ชมได้ทราบเรื่องว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับขออภัยไว้ล่วงหน้าครับต่อครับ
ครับก็ยังใช้ชีวิต เขาเรียกว่าข้างในจิตใจยังประมาท
ได้เข้าใกล้พระอาจารย์เพื่อได้พระธรรมตอนไหนครับ
ก็ตอนที่พี่ชายอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าพี่ชายเนี่ยเขาเจอความทุกข์ในชีวิตมากแล้วก็ search Google หาว่าความจริงแล้วศาสนาเราสอนอะไร ก็ไปสะดุดคำสอนอยู่ของพระอาจารย์นวลจันทร์
ครับ
นะครับแล้วก็ไขว่คว้าหาทางไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์ไป7 วันแล้วก็ความทุกข์ก็ลดลงมากเลยแล้วก็ทางบ้านเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงของพี่ชายผมก็รู้สึกว่า ดีเนาะอนุโมทนากับเขาที่เขาพ้นทุกข์ได้แต่ก็เรื่องของเขาไงเขาพ้นทุกข์ก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวอะไรกับผมอยู่แล้ว
ครับ อืม
เรื่องธรรมะกับผมมันคนละเรื่องกัน
อืม
จนวันหนึ่งพี่ชายก็นิมนต์พระอาจารย์มาที่บ้านแล้วพระอาจารย์ก็ได้เมตตา แสดงธรรมให้ฟังแต่ความจริงไม่ได้แสดงธรรมอะไรเป็นการลักษณะนั่งพูดคุยอย่างนี้ครับ
คุณคุยแบบคุณข้องใจอะไรคุณก็ถามพระงั้นไหม
บางครั้ง เรายังไม่ทันถามท่านตอบก่อนอย่างนี้ครับ
ในสิ่งที่คุณข้องใจ
ใช่ครับ
พระอาจารย์ตั้งใจตอนนั้นคือตั้งใจจะสอนเขาหรือ
พอตั้งแต่เห็นมาเนี่ยนะ
อย่างไร
เขามีความลักษณะเด็ดเดี่ยวตั้งมั่นดีอยู่แล้วเป็นพื้นฐาน เพียงแต่ว่าตอนนั้นนะก่อนหน้านี้มันเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นมิจฉาสมาธิมิจฉาสติเราก็มาปรับทิศทางมาเป็นสัมมาซะนะจิตดวงนี้มีคุณภาพแล้วเขาเด็ดเดี่ยวเขาแกร่งเขาแกล้วกล้าตั้งมั่นเห็นปุ๊บก็คือเนี่ยคนนี้คือน่าที่จะได้มาร่วมกันฝึกกรรมฐานตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าสอนไว้เนี่ยแล้วก็เป็นการพิสูจน์ธรรมะด้วยส่วนหนึ่งก็เลยสนใจ
แต่ถ้าเขามุ่งมั่นไปในทางอื่นเนี่ย ท่านจะเบนเข้ามาในทางที่ถูกมันก็คงยาก
นักเลงก็ต้องเจอแบบใช้วิธีแบบนักเลง
คอนเซปต์ของคุณคือไม่มีอะไรที่กูไม่กล้าทำ
ใช่
ผิดทั้งประเทศเลยนะ
อ้าวผมไม่ทราบนะครับพี่ดูพูดเอง
ต้องคัดสิ่งที่แบบว่าโหดที่สุดร้ายที่สุดมาอยู่ร่วมกัน
อย่างที่พระอาจารย์บอกคัดตัวกันมาเนี่ยพระอาจารย์ยังไม่รู้เลยว่าพระอาจารย์จะรอดชีวิตจากพรรษานี้หรือเปล่าอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะครับ
เจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้อง
สวัสดีครับผู้ชมครับผมมิคิวนะครับวันนี้รายการเจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้องวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนสว่างกิจวิทยานะครับและตอนนี้น้องๆเนี่ยเขาจะเปิดคอนเสิร์ตให้เราฟังพวกเราพร้อมไหม สนุกแล้วนะครับก็ต้องได้เวลาอร่อยครับงั้นไปเข้าครัวกันเลยครับมาม่าปาร์ตี้นะครับเป็นเมนูที่เหมาะกับวันนี้มากๆนะครับวิธีทำครับเราลวกเส้นมาม่ารสหมูสับเนี่ยให้เหนียวนุ่มน่าทานนะครับเสร็จแล้วตามด้วยไก่ฉีกครับราดด้วยน้ำซุปหอมๆนะครับแค่นี้นะฮะเราก็ได้มาม่าปาร์ตี้แสนอร่อยแล้วครับนี่เลยน้องๆดีมากนี่เดี๋ยวเก็บซองเปล่ามาม่ายิ่งเยอะยิ่งดีนะเพราะว่าเราจะเอาซองเปล่าเหล่านี้เนี่ยไปแลกอุปกรณ์กีฬากันอ้าวลุยเลยมีซองเปล่ามาม่าแบบนี้นะครับรายการเจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้องนะครับขอมอบนี้เลยครับผลิตภัณฑ์มาม่านะครับและอุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆโรงเรียนสว่างกิจวิทยาทั้งหมดนี้เลย
โรงเรียนระดับประถมศึกษาที่สนใจเข้าร่วมโครงการ สามารถสะสมซองมาม่าเพื่อแลกรับอุปกรณ์กีฬาตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยค่ะ สนับสนุนโดยโครงการมาม่าเพื่อน้อง